ยัไม่บไม่ใช่ไมกัุวลไมวนัน วันนี้เราจะพาไปลูเท่าทันของบริษัทประกันเถื่อนกันค่ะ4กันยายน2568ตำรวจปอสบุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหา3รายซึ่งเป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งที่มีการรับทำประกันเถื่อนเนื่องจากช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้เสียหายไปร้องเรียนที่ทางคอปปพนเนื่องจากซื้อรถยนต์จากทางเต็นท์รถมือสองยันบางแคลและนนทบุรีโดยมีการเสนอแพ็กเกจที่เรียกว่าประกันสุขภาพรถยนต์โดยทางบริษัทแห่งนี้ได้มีการเรียกเก็บค่าเบี้ยป,ประกัน28,000บาทจากผู้เอาประกันหลังจากทางผู้เสียหายบางไรายได้้้้มมีการรซือถยนต์ไไไปแลวด่ ปรากฏว่ารถเกิดความผิดปกติเชนเครื่องยนต์สะดุดระบบเกียร์มีปัญหาจึงมีการนำเข้าไปซ่อมที่อู่ในเครือปรากฏว่าทางบริษัทดังกล่าวปฏิเสธความรับผิดชอบไม่รับเคมมดยอ้างว่าราคาสูงเกินไปทางผู้เสียหายจึงมีการเดินทางเข้าแจ้งความจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนและลงพื้นที่ไปพบว่าบริษัทแห่งนี้มีการจดทะเบียนตั้งแต่ปี2565มีพฤติกรรมในลักษณะข,ของการเสนอขายแพ็กเก็ตด,ดังกล่าวจริงซึ่งถือว่ามีความผิดในเรื่องของการรับประกันภัยที่ไม่ได้รับอนุญ,ญาตรวมถึงมีการตวรวจสอบพบว่ามีเงินมูล เวียนที่น่าเชื่อว่าได้มาจากการเรียกเก็บค่าบเบีย้ยประกันจากผู้เอาประกัน259รายและเป็นรถคู่สัญญา52รายมูลค่ารวมกว่า30ล้านบาทโดยมีการนำโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารส่วนตัวของกรรมการทั้ง3คนไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเรื่องหาให้การภาคเศษจึงทางเจาหนที่จะมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป